แซ่บกำลังไปคลองถมผ่านมาทางนี้เขากำลังแต่งรถขบวน มือ สีนี่รถ ขบวนมา แซ่บเลยเป็นผ้าแดง แต่ ฝั่งตลาดคลองถมมีแม่นมปูพรมมานี่คนละร้านคนละทาง คลองถม วันพฤหัส มืดละ ก็คือที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา จิ๊บ จังดำที่อันนี้เมื่อนี่ ซื้อ ที่ยานหมาเห่าให้เซา <laughs> วันพฤหัสมีหลายสำวันจันทร์ ส่วนมากเรามีแต่กับข้าวเสื้อผ้าก็ไม่หลายฮะเลย ไปเห็นยัง ได้ไม่แซ่บผ้ายังเบิ่ง นี่เสื้อผ้า โรงงาน มีกางเกง ขายาวขาสั้นขาสามส้น อันนี้แตงโม อันนี้มีแต่เสื้อผ้าทางฝั่งนี้ แตงโมลูกละ20 บาท อันนี้ฝั่งนี้เสื้อผ้า ชั้นใน เล็กเบิ่งเสื้อบ่ ทรงอีน่ะแม่ไปจะนุ่งสบายแท้ เอายังก่อน <laughs> เอาไปใหญ่กับป้อยคือเก่าแล้วที่ เห็นลูกโป่ง เสื้อผ้า คน ที่เหลียวนำลูกโป่ง ตลาดคลองถมวันพฤหัส นี่ไอ้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยทิพนะ มันน้อยตลาดน้อยตัวเล็กมันนี่ นี่บุญบั้งไฟบ้านแม่แซมเมื่อฮือแล้วจะ27 28เขากำลังแต่ง รถขบวน เมื่อนี้วันพระด้วยนะเล็ก ตลาดบางมานี่ หมุนบั้งไฟ พวงมาลัยไหว้พระ นี่ไหวกับมันนัด กับ โกย
ฮะ
เห็ดเพาะก็มี เล็ก เล็กก็มีทาคนนี้
จะออมไปไหนที่
เอาเห็ดเพาะอ๋อ ตลาดไม่ค่อยไหลวะนี่ หมดละเยอะลูกชิ้นก็ซื้อลูกชิ้นแล้ววะ มาตานก็มี หมดแล้ววันนี้คนน้อยแฮง มาเรียกซื้อลูกชิ้น เฮ้ยยังใส่กอเขาวะ ฮะ ลูกชิ้นไหมละ5 บาท
แยกน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ซื้อให้แสบอันนี้แหนม ไส้กรอก อันนี้ไส้กรอกเขา ไม้ละ13 บาท นี่เพื่อนกำลังปิ้ง ย่างกาไปที่นี่สุดแล้วค่ะ ย่างออม เรียกเรากินข้าวแรงก็เพื่อซะ มีเครื่องสำอางนำอันนี้ยำ
ไปขายของจะไปขายของ นี่เซลฟี่
<laughs> ขายวิดีโอวะ
เอาไอ้งามอยู่บ่วะ
งามอยู่วะแม่ค้า
อันนี้งามนะไม่เอาเด้อ
อันนี้แม่ค้างามงาม <laughs> นี่เพื่อนจัดตลาดนะจ๊ะพวกนี้ ก็ขายลาบคือกัน
เอาไปเอฟทีเหลือ อันรูปน่ะเราเอาไปเอฟทีเหลือ
เอาลง YouTube
เอฟเปิดเจ้า
อันนี้เพิ่นขายก้อยคือกัน <laughs> ก้อยอันนี้เพิ่นขายสุดละ50
เป็น 100จ้า
บาท จะมีทั้งสุกทั้งดิบ กระต้มคือกันจะเอ็ดคนละสูตรคนละสูตรกับย่าตึง
จ้าเลือกเลยจ้า 20 25 15จ้า
อันนี้เพิ่นเอ็ดเนื้อไว้ตรงนี้เลย
ยังมาเสิร์ฟ
ข้างหม้อไว้
เอาไป
ชุดละ50อาการเปิดเบิ่งนี้หม้อนี่ค่ะ
เอามีทันได้เสื้อผ้า
จ้าอันนี้เพิ่นกำลังระปรุง
เอเผอไม่เอาไปเหอะไม่เอาไปโตพี่เลย
เนื้อ มีปลาทูนำ
อยู่มาอยู่แล้วเฮาพูดมันพี่เจ้า
มีหลา อันนี้พ่อค้า
เอาพ่อขาเออพ่อขา
พ่อค้านัตดี
เซลฟี่เซลฟี่
หลาน แม่เสียบ25 บาทปลาทู เอาคูก้าหีมีขี้หลาย
จ้าเอาอะไรคะ
นี่ ย่างต่อ มืดแล้วพาที่ไปลินเด้งดึงต่อ แล้วยูมาโบปะ อันนี้แมงจิ้งหรีดแมงสะดิง คุณ นี่มาตองก็มีจะกล่องละซาว <laughs> น้ำส้มบ้าน นี่ ที่กินเผือ นี่เนื้อ โง่สด โลเท่าไหร่ละพี่
ลูกละ300
นี่เนื้อโง่โลละ300จ้ะ นี่แม่ค้าปันแมงวันเธอ เห็ดป่าอันนี้ ก็ห้องคุณเลยเห็น แต่ยาน กับแมงแคงกับไข่มดแดงอาหารป่าไอ้นี่ เออไม่ใช่ละเป็นตะยานเห็น
โอ้ซื้อทำไมเฮ้ยกะทิ
ก็บอกคนใหญ่ยัง ผล ทิปสีโอ้ยทาสีน้ำยายสีติดเซอเลย <laughs> อันนี้ลูกสีน เรียกซื้อน้ำเต้าหู้นมเต้าหู้นมสดถุงละ10 บาท
น้ำทาง หอน
แอนเรียกซื้อปลาหมึกย่างไว้ละ5 บาทเรียกตันทางเว้น มาผีทิมนะ ไม้ละ5 บาท เอาจะบาทเอา30ก็ได้เราเรียก
หรือจับคนหน่อยไว้
เออยังกระจับ <laughs>
ว่าใจตอน
เออ เรียกไล่แสบไปละ มีอยู่ซื่อๆเลย เดี๋ยวสิพาแสบไปขี่เด้งหนึ่งอยู่โรงเรียน เขามางานบุญบั้งไฟมาก่อน มีเครื่องลิ้นอยู่โรงเรียนหัน คุณฝอนเนอะแม่ค้าเบิ่งแม่ค้าพา แม่ค้าเพิ่นฝอน <laughs> เห็นแต่แสบฝอนฟองถม เอา <laughs> เอา ไปเพื่อมาแม่มาแม่ ไปเบิ่งเสื้อในแซ่บ นี่แม่แซ่บท่าเอาปลาหมึก
ครับสมัยทุกวันดีนะครับขึ้นจากบ่อมาเลยเรา
ย่างไม้ละ5 บาท
ครับวันนี้ท่านต้องการก็จะทำการหอยแครงผัดหอยแครงนะฮะสดสวยงดงามนะฮะกำลังทำมาบอกครับน่าทานเลยทีเดียวนะฮะครับเชิญนะครับวันนี้
เอาคุณ
พี่น้องเข้าอยากจะได้รับอรรถรสนะฮะจากมาจากสายบางนาเข้า
สิ่งหอยแครงไปขายหอยแครง
เขาบอกว่ามาจากไหนก็คงจะไม่ทราบแล้วเป็นว่าผมบอกให้ก็ได้มาจากทางแถวหนองคายมั้ง
อุ้มและบ่เมื่อยไล่บ่
ครับเชิญเลยนะครับวันนี้ครับลูกก็กำลังพอดีน่าทานนะฮะสำหรับสับปะรดนะฮะเอาบักนัดครับพี่น้อง
มันนัด
ครับด้านน้ำดอกบัวก็ไม่เลย
เอานี่ถุงนึงเอาถุงนึงจ้ะ
นะฮะ เราลวกให้ท่านเลยนะฮะเรามาหาที่นี่แล้วค่อยลวกกันนะฮะคือเรามาค่ำนะฮะไม่มีเวลาเลยนะก็ต้องรีบมาเลยนะฮะครับเรื่องตลาดบนที่ลงนะครับ
นี่ป๊อปคอร์น ถุงละ 20 บาท มีอยู่เดี๋ยวไทย ถุงใหญ่ๆ นี่ขนมดอกบัว
ครับสดจริงนะฮะแต่กับต้องการหอยแครงหอยคลางนะฮะสำหรับหอยคลางก็อาจจะลูกใหญ่หน่อยนะครับบางคนก็บอกว่า
กับมะหมี่ อันนี้เพื่อนขายหอย
รสชาติไม่ค่อยไม่ทันหอยแครง
เพื่อนบอกเก่งเลยได้พ่อค้าบอกอยู่ทางหลังเงิน
แต่บางท่านก็บอกว่าหอยคลางอร่อยดีนะเห็นไหมมันก็อย่างว่าเนาะครับนานาจิตตังไม่เหมือนกันครับแต่ละท่านเนาะเอาครับเชิญนะวันนี้สำหรับสับปะรดครับลูกกำลังน่ารักครับประจุประจิ๋วเลยทีเดียวนะฮะเหมือนสับปะรดขายแล้วครับป้อมเป็นป้อมครับพี่น้องครับลูกง่ายๆเป็นกับบ้าน
พ่อค้าขายหอย เดี๋ยว ไปแล้ว พาเสียไปขี่เครื่องลิ้นต่อมันค่ำละ มืดแล้ว
ครับผู้ใดคือผู้นั้นแหละครับผู้ใดนะครับผู้นั้นแหละครับเป็นไงบ้านนะครับผมก็
มีน้องฟ้า คำ ผู้สาว
เป็นไงเล่าเนี่ยครับ
น้องเต้ยสูงเอง
เป็นไปแค่ครับ
ไม่ว่าจะถ่ายคน
เอา ปะ
ไก่ยังมีไฟอยู่ครับ
เอาขี่เลี้ยงถึงต่อ ทิปบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไป พบกับคลิปต่อไปแสบน้อยลิ้นเครื่องลิ้นอยู่โรงเรียนนะจ๊ะ เฮ้ยเปิดมองนั่งเบียพี่ โอ้มีหอยมีได้เล็กมันงับลง รัดเข็มขัดนำเด้อ รัดเข็มขัดนี่แล้วไผ่ของเสียบมีฮัดบ่ ฮะ โอ้ เอ้ยกระตูดเอ้ยทาเรียกรัดเข็มขัด เออเพิ่นรัดเข็มขัดนี่แล้วไผ่เสียบละ ล็อก บ๊ายบายพบกับแสบใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ <laughs> โอ้เห็นมัสเนียว